เดินแบบใช่ไหม วันนี้มาร่วมเดินแบบใช่ไหมคะ
ครับผม
มาถึงว่ามีเดินทั้ง3 วัน
ใช่อันนี้คือวันที่3เราเดินแบบ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศการเดินแบบในแต่ละครั้ง
สนุกมากครับตอนแรกก็กังวลเรากลัวเพราะมันเป็นเวลาน้อยมากแล้วเราต้องใส่ product เราต้องมันคือบังคับอยู่นิดนึงอะครับแล้วมันก็มี
อ่า
pressure แต่ว่า เริ่มเคยชินแล้วเราก็สนุกครับสนุกสนุกเลยครับ
ถือว่าเป็นงานเดินแบบงานใหญ่ครั้งแรกของเอมไหม หรือว่าเคยเดินมาแล้วก่อนหน้านี้ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยโดยรวมเลยครับอาจจะมีเคยเดินตอนแบบ6 ขวบอะครับตอนนั้นก็ไม่นับเนาะ
อ่าแล้วเป็นไงบ้างครั้งเนี้ย
ตอนนี้อะครับ
ใช่ใช่ความตื่นเต้นตอนเดินเป็นไงบ้าง
สนุกมากครับเริ่ม ตอนแรกก็กังวลว่าแบบ worst case scenario คือเราล้มแล้วอะไร
อ่าอ่าอ่า
เสื้อฉีกหรือเราใส่อะไรผิดแต่ว่าตอนนี้คือสบายขึ้นแล้วครับเราเริ่ม สามารถเรา express ตัวเองแล้วแล้วได้โชว์ character ของตัวเองตอนเดินแบบได้ รู้สึกดีมาก
มีซ้อมไหมก่อนเดิน
มีครับก็มีซ้อมบ้างครับใช่เพราะบางทีมันจะมีชุดแตกต่างเราต้องโชว์หลายอย่างอย่างเช่นวันนี้เรามีนาฬิกา Citizen เราต้องมีผ้าโปโลต้องมีการโชว์
การ present ใช่ไหม
การ present ใช่
แล้วในแต่ละแบรนด์เองมีแบบว่ายังไงคือเขาเป็นคน brief ให้ว่าต้อง present ยังไงหรือว่าเราเป็นคน create เองเลย
ทุกแบรนด์ที่ผมทำงานด้วยคือจะเน้น character ของเรา
อ่า
ครับใช่ครับแต่ว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีแต่ละมุมอะครับแต่ละสไตล์ก็อย่างเช่นนาการ่าก็จะเดินแบบดุหน่อยหน้าดุหน่อยแล้วก็ตามนั้นนะครับแต่ว่า อารมณ์ส่วนใหญ่คือจากเพลงเรามันก็เข้าใจ feel แล้วอะครับใช่เรามันส่งมาอยู่แล้ว
ระหว่างเดินโอเคใช่ไหมบางคนรองเท้าหักเหมือนอิงฟ้าอย่างเงี้ยเดินแล้วรองเท้าหักของเอมมีอุบัติเหตุอะไรไหม
จริงๆผมมี เกือบครับแต่ว่าก็ save ไว้ได้อยู่ ไม่มีใครดูออกผม
เออ
ไม่บอกด้วย ว่าโชว์ไหนจะได้ไม่ต้องมีใครไปย้อนหลังดูครับ
แสดงว่าแก้ไขสถานการณ์ได้ใช่ไหมตอนนั้น
ได้ครับรอดอยู่น่าจะรอดอยู่
ติดใจไหมคะงานเดินแบบ
อะไรนะครับ
ติดใจงานเดินแบบไหม
ติดใจครับสนุกดีครับตอนยิ่งตอนนี้เริ่มยิ่งชอบมากขึ้น
อ่า
ได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบผมว่าดูดี
ก็แสดงว่าน่าจะเป็นอีกงานหนึ่ง part หนึ่งของเอมที่จะได้เห็นต่อๆไปใช่ไหมงานเดินแบบ
ใช่ครับก็อยากแหละครับแต่ว่านี่คืออยู่ที่ผู้จัดแล้วครับ <laughs> ไม่อยู่ที่ผมแล้ว
เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งขอถามเรื่องละคร
อ่า
อ่ะอัปเดตถึงไหนแล้วคะเห็นว่าเริ่มใกล้แล้วใกล้ได้ถ่ายใกล้ได้
ถ่ายแล้วครับเริ่มถ่ายแล้วเริ่มถ่ายแล้วบาง
ถ่ายแล้วด้วย
ก็ ลึกอยู่อะครับก็ถ่ายหลายคิวแล้วเราจะมีวันอีเวนต์ประกาศ เรื่องละครเรื่องว่าได้เล่นกับใครเรื่องราวเป็นยังไงแล้วอาจจะมี teaser อาจจะมีคลิปอะไรเล็กน้อยเร็วๆนี้ด้วยครับงานอีเวนต์ วันของ
วันสนั่นจอ
วันที่ 17 วันสนั่นจอวันที่ 17 นี้
ก็คือวันนั้นจะสามารถพูดรายละเอียดได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
จะประกาศทุกอย่าง
ก่อนเลย
เท่าที่ทุกอย่างที่มีอยู่แล้ว
แล้ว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 ที่ spoil ได้ตอน
ในที่สุดในที่สุด
แล้วที่ spoil ได้ที่ spoil ได้ตอนนี้มีอะไรบ้าง
spoil ได้ว่าทุกอย่างจะถูก spoil ในวันที่ 17 ครับ
ก็เก่งอ่ะ
ต้องเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ก่อนครับ
หลีกเลี่ยงเก่งหลีกเลี่ยงเก่งแต่ก็เป็นเรื่องแรกที่จะแบบ
หนีเก่ง
คิดว่าคนน่าจะแบบโอเคใช่ไหมแบบว่าเรื่องแรกของเอมทั้งบททั้งอะไรน่าจะว้าวใช่ไหมคะ
โอ้อันนี้ผมก็พูดเองไม่ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวคือ ผมพยายามมองในมุมมองที่ไม่ใช่เป็นนักแสดงที่ร่วมงานไม่พยายามไม่ bias ไม่ใช่ไม่อคติที่ดีหรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าผมชอบเรื่องนี้ผมชอบตัวละครผมก็ชอบ
อ่า แล้วเท่าที่ถ่ายทำมาเราเป็นยังไงบ้างเรารู้สึกว่ามันเป็นงานใหม่ที่แบบยิ่งทำยิ่งชอบหรือยิ่งทำยิ่งยากเป็นความรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกทุกวันแต่ว่าเหนื่อยทุกวัน
เงินทุกวัน
และเรียนรู้ทุกอย่างทุกวันเกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับการถ่ายทำเกี่ยวกับวงการเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับแล้วผมก็อยากทำต่อ
อ่า อ่า มันพอได้ทำจริงๆมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะ การทำงาน
คล้ายๆครับคล้ายๆที่เราปูไว้ในหัวแต่ว่า
คล้าย
มันไม่มีทางเทียบกับของจริงได้
ๆแสดงว่าสถานการณ์จริงที่เจอก็ยังรับมือได้อยู่หลายๆเรื่อง
รับได้อยู่ครับรอดอยู่รอดอยู่ตอนนี้ยังรอดอยู่นะครับคอยดูคอยดู
อ่า ได้คุยกับคุณพ่อบ้างไหมบรรยากาศกองถ่ายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแชร์พ่อฟัง
มีครับทุก ครั้งที่ได้กลับบ้านก็ได้คุยกับคุณพ่อเล่าเรื่องทุกอย่างแล้วคุณพ่อก็ให้คำแนะนำเพราะว่าเราก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เรื่องยิ่งเรื่องที่เราแบบรู้สึกเหมือนเฮ้ยเรายังทำไม่ถึงนะครับผมก็เล่าให้เขาฟังแล้วเขาก็เข้าใจแล้วก็ปรับปรุงกันด้วยกัน
คุณพ่อว่าไงบ้าง
มันก็พูดไม่ได้เพราะมันคืออาจจะมีฉากที่ใช้อารมณ์มากแล้วบางที
อ่า
เราเคยซ้อมแล้วเราเคยทำถึงนะครับแล้วตอนมาถ่ายทำจริงมันมีหลายสถานการณ์หลายสิ่งที่ทำให้เราแบบ ไม่ทำได้ที่เราเคยทำมาก่อนครับก็ คุณพ่อก็เตือนให้มีสติให้อยู่กับ character ไม่คิดมากเพราะว่าทั้งผมและพ่อเป็นคนที่คิดมาก กันแล้วมันเป็นงานที่ต้องผสมผสานระหว่างการคิดเยอะจำบทใช้ภาษาให้ดีและการใช้อารมณ์แล้วการอินกับ character กับตัวละครกับเรื่องราว มันก็ต้อง balance กัน
คุณพ่อเคยตามไปกองบ้างไหมคะ
คือตามอะไรครับ
คุณพ่อเคยตามไปกองถ่ายบ้างไหม
ไม่เคยครับไม่กล้า <laughs> คุณพ่อยังไม่เคยกล้าครับแต่ว่าถ้าเกิดผม เคยชินกว่านี้อาจจะมีโอกาสครับแต่ตอนนี้ยัง
ที่ยังไม่ไปเพราะคุณพ่อกลัวเราเก่งหรือเปล่า
เป็นไปได้แต่ว่าหรือว่าคุณพ่ออาจจะกลัวโดยรวมก็ได้ครับ
โดนรุม
<laughs> โดยรวม
แต่ถ้าคุณพ่อไปด้วยก็โอเคใช่ไหม
สำหรับผมนะครับอาจจะไม่
อาจจะไม่
<laughs> อาจจะไม่นะผมไม่
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าคุณพ่อผมจะอาจจะหลุดออกจาก character ทันทีเลยครับอาจจะออกจากเรื่องราวทันที
ประมาณเนี้ยเหรอคะพออยู่กับพอเห็นคุณพ่อไปนั่งดู
คุณพ่อเป็นคือคุณพ่อเราอะเราจะออกจากตัวเองไม่ค่อยได้อะถ้าเกิดคุณพ่อตอนนี้นะครับตอนนี้ผมฝีมือตัวเองผมยังไม่ถึงระดับที่แบบสมมติถ้าเกิดผมเล่นละครกับพ่ออะผมอาจจะแบบผมว่าผมอาจจะแบบแข็งเลยแหละ <laughs> ผมว่าผมไม่ไหวเลยแหละแต่เดี๋ยว อาจจะมีโอกาส
พูดถึงเรื่องการเล่นละครคุณพ่อในอนาคตเป็นไปได้ไหมแต่ว่าตอนนี้เราบอกว่าเราเก่งเราก็น่าจะไหวแต่ถ้ามีโอกาสเข้ามา
ถ้าเกิดเล่นกับคุณพ่อใช่ไหมครับ
เพราะคนก็น่าจะรอดูเยอะอยู่นะ
ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่เป็นบทพ่อลูกนะ ผมว่าน่าจะสนุกดีอะถ้าเกิดได้เล่นด้วยกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นพ่อลูก
อ๋อ ก็แสดงว่าเราก็ ถ้าเล่นก็คือไม่อยากเล่นเป็นพ่อลูกกันแล้วใช่ไหมในละคร
ส่วนตัวนะครับใช่ครับส่วนตัว
อยากลองแบบ
อยากลองแบบอะไรก็ได้ครับจะ
อ่า
อะไรก็ได้
เพราะจริงๆเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่แบบคนก็อยากจะเห็น moment นั้นเหมือนกันนะพ่อลูกน้องเอมเล่นกับคุณพ่อใช่ใช่
เล่นเล่นด้วยกันเหรอ เล่นด้วยกันแนวไหน
แนวไหนก็ได้ที่แบบว่าใช่ที่แบบว่าเล่นด้วยกันอยู่ในเรื่องเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แนวไหนก็ได้ ครับให้ผมเล่นก่อนเถอะ ยังไม่เคยเห็นเลยครับให้ผมเล่นก่อนเถอะ
ก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องนึงที่คุณพ่อเคยให้สัมภาษณ์ในรายการว่าแบบว่าปกติแล้วเวลาถ่ายดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อจะไม่ดูคอมเมนต์ที่ชมเอมคุณพ่อจะดูคอมเมนต์ที่แบบตำหนิมากกว่าเพื่อมาให้แก้ไขอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ ก็ดูแหละครับ ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งหลายๆคนก็ชื่นชมแนวคิดของคุณพ่อเหมือนกันในวิธีการแบบ
ไม่อวย
ไม่อวยแล้วก็
ไม่ทำให้อีโก้ใหญ่ใช่
เรามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
เห็นด้วยครับเห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่า คำชมคำอะไรอะครับเราก็ มันสามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยนมุมมองเราก็สร้างอีโก้แล้วคุณพ่อคือเหมือนจุดแข็งอะครับทำให้เราเตือนเราว่าแบบ อันนี้เราก็ทำได้ต่อเพราะเราจะได้พัฒนาต่อไปครับยิ่งทั้งที่ผมเพิ่งเข้ามาเพิ่งเข้าวงการเราต้องปรับตัวต้อง พัฒนาต่อไป
เจอคอมเมนต์ที่แบบอย่างที่คุณพ่อบอกอย่างที่ถ่ายหาคอมเมนต์ที่ตำหนิเอ็มอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาบอกมียัง
ยังไม่เยอะนะครับเพราะผลงานยังไม่เยอะ
ไม่เยอะ
คอมเมนต์ตำหนิก็ยังไม่เยอะเดี๋ยวรอคอยดูครับผมเดี๋ยวผมหาแน่
อ๋อ แต่จริงคุณพ่อก็บอกว่าเท่าที่ดูมีแต่คนมาชมไม่มีคนตำหนิเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ทำให้
เออ ก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของเราไหม
ใช่ครับผมรู้สึกเหมือนทุกคนสนับสนุนมากแล้วทุกคนเอ็นดูมากผมก็ต้องขอบคุณ พูดทุกครั้งเลยต่อผมรู้สึกจริงๆครับต้องขอบคุณทุกคน
อ๋ออีกแนวคิดหนึ่งของคุณของพี่ดูที่คนก็แบบว่าเหมือนแชร์ต่อกันเยอะเลยเรื่องที่แบบว่าทุกคนจะชอบถามเอมว่าการเป็นลูกหมูสัญญา
ครับ
คุณพ่อเตรียมอะไรแนะนำอะไรเวลาเข้าวงการแต่สิ่งที่คุณพ่อตอบคือให้เป็นคนดีตรงต่อเวลา
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเป็นพิเศษคือแค่เตรียมไว้ให้เป็นคนที่ ตรงกับเวลาคนที่ทำงานได้ดี
ค่ะ
ประมาณนี้ให้เป็นคนดี
ซึ่งเราก็แบบรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันอยากปฏิบัติตามใช่ไหมคะอยากเดินตามแนวคิดนี้
ใช่มันกลายเป็นไม่ได้อยากด้วยครับมันกลายเป็น character ของผม
อ่า
ผมทำโดยที่ไม่คิดซึ่งผมว่าเป็นสิ่งที่ดี คือเตรียมไว้หนัก ตอนทำเราจะได้อยู่ใน moment แล้วเราจะได้ทำทุกอย่างให้ดีให้ทุกคน happy ให้ทุกคนเราไม่ให้ใครทุกข์เกินที่ต้องการ
อีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตถามดราม่าที่เกิดขึ้นกับเอมกับน้องเบส
ดราม่า
ดราม่านิดหน่อยนิดหน่อยที่แบบก่อนนะเคยเห็นไหมเคยเห็นข่าวนี้บ้างไหมที่แบบเคยให้สัมภาษณ์ว่า
ไม่ถึงกับดราม่าครับ เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
เบสเป็นสเปคนะแล้วก็มีคนไปชาวเน็ตไปบอกว่าเอ้ยเบสไอ้เอมมันหนีไปอะไรเงี้ยเบสก็นอยเหมือนกัน
อะไรนะครับ
เราเห็น ข่าวนี้ไหม
เห็น ผมก็ ที่ผมตอบตรงสเปคก็คือตรงสเปคอะครับเขาก็เก่งสเปคผมคือคนที่เก่งแล้วคนที่เป็นตัวของตัวเอง
ครับ
แต่ว่าการตรงสเปคมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเข้าไปจีบเขาเราแค่มันแค่หมายความว่าเราเห็นบางสิ่งบางอย่างที่เราชื่นชมในตัวเขาซึ่งผมเห็นจริงๆอะครับเขาเก่ง
อ่า
แต่ว่าการที่มีคนมาบอกให้หนีไปมันอะไรผมก็ว่ามันเกินไปอะครับแต่ว่าก็ เขามีความคิดเห็นเขาก็ปล่อยได้แล้วผมก็มีความคิดเห็นผมก็ปล่อยได้ฟรีครับได้หมด
แสดงว่าเรื่องนี้เองก็เห็นใจเบสเหมือนกัน
ใช่ครับเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
เออ
ทำไมผมไม่โดนบ้างอะ ครับแต่ว่าใช่ใช่ประมาณนี้แหละครับก็
แต่ส่วนหนึ่งเราก็เข้าใจได้ใช่ไหมคะเพราะแฟนคลับหรือชาวเน็ตเขาก็แบบปกป้องเอ็มรักเอ็มแหละอะไรแบบเนี้ย
เข้าใจครับเข้าใจเลยครับใช่ครับประมาณนี้แหละแต่ผมไม่ได้คิดอะไรครับเราก็เป็นเพื่อนๆกัน
มีโอกาสจะให้กำลังใจเบสไหมหรือว่าแบบปรับ
ใช่แต่ว่า น้องเบสเขาน่าจะมีประสบการณ์มากกว่าผมอะเขาน่าจะ
ในการรับมือ
ดูแลตัวเองรับทุกอย่างได้ดีกว่าผมอะครับดีกว่าอะไรที่ผมสามารถที่พูดได้แต่ว่าก็ส่งกำลังใจให้อะครับเพราะว่าผมก็ งงอยู่เหมือนกันนิดนึงเพราะว่ามันเป็นข่าวมันเป็นดราม่าผมก็แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ
เออ กลายเป็นประเด็นขึ้นมา
ทุกอย่างโอเค ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ได้ครับ